จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจมิอยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกแน่นหนักสุดจักถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทร ยามจากจรจึงมิจากไปจากใจ เพราะเราอยู่บ้านนี้มีความรัก เป็นที่พักโอบเกื้อเอื้ออาศัย ให้ชีวิตมีค่าก้าวหน้าไกล ถึงหลักชัยแห่งอาชีพตามครรลอง ณวันนี้พี่อำลาพ้นหน้าที่ ณวันนี้พ้นภาระสิ้นทั้งผอง บนบ่าหนักพักกายงานก่ายกอง เหล่าน้องๆขอสืบต่ออุดมการณ์เป็นภาระหน้าที่คนรุ่นหลัง มิหยุดยั้งพันธกิจต้องสืบสาน คือบ่มเพาะคนดีมีการงาน กระทำการประโยชน์แท้แก่ชุมชน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนอนุบาลกระสัง ได้มีบุคลากรทางการศึกษาเกษียณอายุราชการจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายสมชายไกรสุทธิการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสัง เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2506 บ้านเมืองไผ่ ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านกระสัง ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลกระสัง ระดับมัธยมศึกษามศ3 โรงเรียนกระสังพิทยาคม ระดับมัธยมศึกษามศ5 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ระดับปกศสูง สาขาคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการวัดและประเมินผล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 ครู2โรงเรียนบ้านทุ่งสว่าง กิ่งอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ 8 พฤษภาคม 2527 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครู2โรงเรียนกระสังพิทยาคม 29 พฤษภาคม 2530 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยทุนประเภทขอ 24 ตุลาคม 2532 กลับจากศึกษาต่อเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนกระสังพิทยาคม 1 กันยายน 2535 รับโอนมาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านแซวประดู่ แต่มาปฏิบัติหน้าที่ศึกษานิเทศ สปอ.กระสัง 28 กันยายน 2536 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านโนนอิน สังกัดสปอ.กระสัง 22 พฤศจิกายน 2537 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านจาน สังกัดสปอ.กระสัง สปจ.บุรีรัมย์ 10 มกราคม 2549 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านหนองแขม สพท.บุรีรัมย์เขต 2 27 พฤศจิกายน 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลกระสัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 2 จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ สายผู้สอน 10 ปี 5 เดือน สายผู้บริหาร 30 ปี รวมอายุราชการ 45 ปี 5 เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.นางชัญญาไกรสุทธิการ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสัง เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2505 บ้านโคกสูง ตำบลศรีภูมิ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านกระสัง ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลกระสัง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศ.3 จากโรงเรียนกระสังพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ. 5 จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับปกศ.สูง จากมหาวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 ตำแหน่งครู2โรงเรียนบ้านตูม กิ่งอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ 1 กันยายน 2527 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครู2โรงเรียนบ้านหนองตระเสก อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 10 ตุลาคม 2532 ดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านกันทรารม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 10 มกราคม 2554 ดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดปทุมคงคา อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 1 เมษายน 2558 ดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 45 ปี 5 เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.นางสริญญาทรงวัฒนศิลป์ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสัง เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2505 หมู่ 9 ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านกระสัง ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลกระสัง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศ.3 จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ระดับชั้นปวช จากวิทยาลัยช่างกลพาณิชยการ นครราชสีมา ระดับปกส.สูง มหาวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2541 อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านสำโรง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ 16 สิงหาคม 2544 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 1 ธันวาคม 2547 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านถนน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ 15 มกราคม 2558 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกระสัง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 25 ปี 3 เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.